มาพบกันอีกแล้วนะครับ คนเท่ๆก็มากับรถเท่ๆนะครับ วันนี้นะครับ มาพบกับรถกระบะตอนเดียวคอกรั้วเสริมแหนบเพลาลอยนะครับก่อนมาชมรถกันนะครับฝากที่ตั้งร้านกันก่อนเลย ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีคู่ควาหนองจอกนะครับ อยู่ระหว่างซอยเลียบวารี สามสิบ กับซอยเลียบวารี สามสิบสอง นะครับ อยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ใครมาไม่ถูกนะครับ ติดต่อมาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก นะครับ หรือจะเป็นที่ ไลน์ Official นะครับ ที่ แอท ที ดี หนึ่ง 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 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าคันนี้ได้อะไรนะครับ คันนี้นะครับเป็น Isuzu All New D-Max นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เอส นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อย หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล ของแต่งนะครับ เอาไปเลยนะครับ เป็นแสนนะคันนี้ มาดูกันเลยนะครับ คันนี้ได้กระจังหน้าเป็นโฉมใหม่แล้วนะ เป็นกระจังหน้าเขี้ยวกุดนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าติดครบหมดเลยนะ นี่ ไฟแยกมีมาให้ เบ้าไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับผม ไฟหน้าเป็นไฟหน้าหลอดไส้นะครับ ฮาโลเจน โคมไฟ multi-reflector นะครับ สภาพสีเดิมๆเลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีขาว ไม่มีรอยบุบรอยเฉี่ยวรอยชนแต่อย่างใดเลยนะครับ ทุกอย่างแนบชิดสนิทหมดนะครับ พร้อมกับชุดแต่งล้อแม็กเวลคู่หน้านะ ขอบ สิบแปด ยางเบิกใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ปลายๆของปีเลยนะครับสวยๆแบบนี้เอาไปเลยโหลดให้เรียบร้อยแล้วนะ จัดส่งให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัว S นี่ ไฟทับทิมติดครบหมดเลยนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะ คันนี้ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ กระจกไม่มีรอยร้าว รอยแตกแต่อย่างใด เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในเลยนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะ นี่ ขออนุญาตเข้ามานั่งนะครับ กระจกนะครับ นี่ มี central lock ให้ด้วยนะครับ พร้อมกับนี่ auto down นะครับ ขึ้นทางด่วนไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ไม่เมื่อยแน่นอน กดปุ่มเดียวจ่ายบิลทางด่วนได้เลย อ่ะ มาดูส่วนพวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย power นะครับ airbag สองลูกนะ จะมีตรงพวงมาลัยแล้วฝั่งตรงนู้นนะครับ วิทยุใช้งานได้ปกติเลยนะครับ จะเปิดให้ดู อ่า นะครับ ช่องใส่ของมีมาให้นะครับ พร้อมกับนี่เลย ช่องเสียบนะครับ เป็นสาย อาร์ค เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี มีมาให้นะครับ แอร์เย็นมาก แรงจริงนะครับ นี่ แอร์เย็นใช้งานได้ปกติเลยนะครับ พร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ พรมสีแดงสวยๆแบบนี้เลย ช่องเก็บของมีมาให้นะ นี่ เอกสาร MacBook อยู่ครบหมดเลยครับ ของ Isuzu นะครับ อ่ามาดูไมล์ไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันโล จริงๆนะฮะ อ่าสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ เบาะหนังสีดำเป็นเบาะหนังไวนิลนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอกกันต่อ คอกคันนี้นะครับ ได้มาพร้อมกับคอกสแตนเลสนะครับแท้ๆเลย เป็นสแตนเลสนะครับ แซมไทเทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ เอาไปเลยนะครับสูงมาตรฐานหนึ่งเมตรสามสิบห้านะครับล้อหลังได้มาพร้อมกับล้อแม็กบรรทุกนะครับเป็นแม็ก Lenso นะครับพร้อมกับยางมิชลินนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับบรรทุกไปเลยนะครับ ห้าหก ตันหายห่วงอันนี้ให้ไปฟรีๆนะครับทั้งล้อหน้าล้อหลังนี่ในสองสับหลังนะครับมีมาให้นะครับ สี่อันเลย ถ้าอันใดหนึ่งหายไปเนี่ยเอาไปทำใหม่เนี่ยเป็นพันแน่นอนครับคุณลูกค้าสี่อันก็สี่พันห้าพันนั่นแหละนะครับแต่เอาเลยฟรีๆนะครับไฟท้ายติดครบหมดนะครับมาดูในส่วนของแหนบเพลาลอยกันบ้าง คันนี้นะครับได้มาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับแหนบหนาๆนะครับสิบมิลสิบเส้นนะครับโช้ค ได้ไปเลยสี่ต้นนะครับสีชมพูส้ม พร้อมกับเพลาลอยนะครับบรรทุกไปเลยนะครับห้าหกตันลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถออกรถที่ร้านเราได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านฟรีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะส่งรถถึงหน้าบ้านด้วยในกรณีที่ไม่สะดวกมารับรถนะครับดูเสร็จแบบนี้ครับสี ไม่มีเลยรอยบุบรอยเฉี่ยวรอยชนแต่อย่างใดนะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ คันนี้ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวพามาดูในส่วนของห้องเครื่องว่าห้องเครื่องเนี่ยจะเท่ไหมและจะสวยไหมจะเฟี้ยวแค่ไหนดูกันเลยครับ มาดูกันเลย เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับห้องเครื่องเงียบสนิทหมดเลยนะฮะ นี่ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มแต่อย่างใดเลยนะครับ นี่ให้ดูส่องของเบรก เอ บี เอส กรองอากาศนะครับน้ำหล่อเย็นหม้อน้ำ ปั๊มน้ำมัน power นะครับผมเลขคัสซีแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ นี่เลย เดิมๆนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ๆนะครับ ฝากระโปรงน็อตไม่มีการคันไขแต่อย่างใดเลย เดิมๆหมดนะครับฝากระโปรงรูกลมคมสวยนะครับ นี่มีที่ปั๊มบอกให้เราใส่เสาค้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฉนวนกันความร้อนแผงกันความร้อนนะฮะ กันความร้อนจากห้องเครื่องสู่ด้านฝากระโปรงนะครับสีจะได้ไม่ซีดไม่กรอบไม่หลุดร่อนนะครับ นี่ซิลิโคนนะครับกดไปยังนิ่มๆอยู่เลยนะ ใครนะครับที่สนใจอยากได้รถกระบะคอกรั้วเสริมแนบเพลาลอยนะครับแต่งเต็มแบบนี้ชุดแต่งเป็นแสนภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับเครดิตดีใช้เงินออกรถแค่พันเดียวเท่านั้นเองนะครับกับคันนี้เลย Isuzu All New D-Max เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อย หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล สีขาวชุดแต่งเป็นแสนกับคันนี้ราคานะครับอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปที่จะมาแนะนำและรีวิวให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมคันนี้เลยสนใจติดต่อเข้ามามีคันเดียวนะครับ สวัสดีครับ